นี่ลูก Golden Snitch โหเพิ่งรู้ว่าใหญ่นะเนี่ย ดูดิ ที่แฮร์รี่จับ
นี่ขนาดเท่าของจริงแล้วเนี่ย
อันนี้น่าจะขนาดเท่าของจริง
น่าจะเท่าของจริงหุยดูดิ หุยเป็นเหล็กจริงนะเนี่ย ดูดิเล็กนักโทษ น่ารัก อันนี้ไม่ใช่หมาคู่ใจนะ อันนี้คือเขาเป็นอนิเมจัสสามารถแปลงร่างเป็นหมาได้
หันหลังลองหันหลังดู
เอออ่ะ
ปาตีปิงปองกันไป ไอหัวปิงปอง
<laughs> ก็คือนั่นแหละวอลเดอมอร์ก็เป็นคนแบบปะทะเลเซอร์กัน เลยทำเหมือนฉากเนี้ยทำให้วอลเดอมอร์รู้
ภาษาเวทแล้วกันเลเซอร์นึกว่า Star Wars
สวัสดีค่ะ พบกับ bambambino Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วงแงะแกะกล่องค่ะ หรือว่าอีกในหนึ่งก็คือแมทล้างตา วันนี้ที่เราจะมาแกะนะคะก็คือซีรีส์ harrypotter แต่ที่แบมบอกว่าเป็นแมทล้างตาเพราะว่าคลิปก่อนนั้นน่ะแบมเมากาวมาก <laughs> พูดมั่วทุกอย่างเลยทั้งที่ดูมาเป็นสิบสิบรอบ นี่ฉากหลังเรา
มาแบบครบ4บ้านเลย
ใช่แล้ว
ขอหลักฐานการล้างตาซิมันอ่านว่าอะไรข้างล่างอะตรงโลโก้เนี่ย
คลิปเป่งแล้ว
ได้หน่อย
ดราโกดอเมียนส์
อ๋อ ชื่อแต่ละบ้านเหรอ
นันคว่ำไม่ใช่ชื่อแต่ละบ้านชื่อแต่ละบ้านมันต้องแบบเทตอรี่อะไร
แล้วคืออะไรอ่ะ
ทีทีแลนดัส
แล้วแฟนมันแท้มาเริ่มหนึ่งอย่างแล้วที่ไม่เข้าใจแล้ว
A few inches later.
เฮ้ยมันเขียนจริงๆด้วยอ่ะ
ต้องหาเลยไหมหรือแบบ
หาเลยไหม
หาเลยหาเลยอ่ะนี่โทรศัพท์แบมโทรศัพท์แบมถามอย่างอื่นมาดิ
ลักษณะ character ของแต่ละบ้านไหมว่าบ้านไหนเป็นไง
สบายมากกริฟฟินดอร์สัญลักษณ์เป็นสิงโตใช่ไหมหมายถึงว่าแบบลักษณะของคนที่อยู่ในบ้านเนี้ยก็คือคนที่มีความกล้าหาญ
โอ้
ต่อมาซิลิเทลินจะเป็นคนที่แบบเหมือนฉลาดแกมโกงนิดนึงอ่ะต่อมาเป็นฮัฟเฟอร์ฟับฮัฟเฟอร์ฮัฟ
ฮัฟเฟิลพัฟ
ฮัฟเฟอร์
โอ้ย
ฮัฟเฟอร์พัฟฮัฟเฟอร์พัฟเป็นบ้านที่ คือคนไม่มีความโดดเด่นในด้านใดเลยอ่ะจะอยู่ฮัฟเฟิลพัฟ
แบบกลางๆ
กลางๆต่อมาก็คือเรเวนคลอเรเวนคลอคือเด็กที่แบบพวกหนอนหนังสืออ่ะฉลาดเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ฉลาด เอาง่ายคือกล้าหาญกลางๆฉลาดแล้วก็แกมโกง
แนวนั้นประมาณนั้นว่าความหมายข้างล่างเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ
ให้ทายว่ามันคืออะไรดีวะ
มันคือตัวของพวกนี้ใช่ไหม
ผิดอันนี้คือคำขวัญของฮอกวอตส์
อ๋อ
อ๋อ
อ่านว่าดาโกโดเมียนเนอร์ควมทีทีแลนดัสแปลว่ายาแย่มังกรหลับ
โอ
ดาโกแปล้ว่ามังกรจริง
โอเคเข้าเรื่องเลยวันนี้จะมาทำอะไร
นี่ตั้งสองอย่าง อันแรกนะคือบัมซื้อมาเป็น prop เพราะว่ามันมีความน่ารักก็คือเป็นลูกสนิทส่วนอันเนี้ยเป็นของค่าย popmart จะเป็นเน้นตัวละครทำกิจกรรมต่างๆอ่ะก็คือมีตัวละครครบเลยที่บัมชอบบัมขอแกะนี้ก่อนเพราะบัมจะเอามาเป็น prop สวยงามอาราม เป็นพลาสติกอ่ะไม่หนักไม่เบา นี่ลูก Golden Snitch โอ้โหเพิ่งรู้ว่าใหญ่นะเนี่ย ดูดิ ที่แฮร์รี่จับ
นี่ขนาดเท่าของจริงแล้วเนี่ย
อันนี้น่าจะขนาดเท่าของจริง
น่าจะเท่าของจริง เพราะว่าแฮร์รี่ตอนถือก็แบบมองอย่างเงี้ย
มันมี 1-1ปะล่ะ
อันนี้คือเท่าขนาดลูกจริงเลยทุกคนดูสิ ต่อมากล่องใหญ่ มาทุกคนดูว้าวสวย ดูดิ
โคตรสวยเลย
มีทั้งหมด 12 อัน และก็ secret อีกหนึ่งทุกคนดูกล่องก่อนหมุนเร็ว
เฮ้ย
เพราะอันนี้เป็น secret ทุกคน เพราะฉะนั้นเราจำ moment นี้ไว้
ดูแล้วอันนี้คือแฮร์รี่
ใช่ อุ้ยสวยมากสวยมาก เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอุ้ยสวยจริงดู อุ้ยรายละเอียดดี ดีงามมาก สวยมาก อุ้ยดูดิแว่นแบบมีความไอ้นี่ด้วยนะ มีเลนส์นะ เป็นชื่อ harrypotter กับ Golden Snitch พี่วิกบัมบอกเลยนะว่าพี่วิกไม่มีทางรู้อยู่แล้วอะว่าอันเนี้ยเป็นภาคอะไรอะ
เขาคิดว่าภาคหนึ่ง
แต่บัมขอแย้งนิดนึง คือภาคหนึ่งเนี่ยแฮร์รี่ยังผมสั้นอยู่บัมเลยคิดว่าอาจจะเป็นภาค 3
ไม่ดูเป็นตรงไม้กวาดดีกว่าว่าไม้กวาดรุ่นอะไร
เออว่านิมบัสเท่าไหร่นิมบัสเท่าไหร่ไม่มีบอกไม่มีบอก
ไม่มีบอกใช่ไหม
ถ้าใครรู้อ่ะ และใครคิดว่าแฮร์รี่ตัวเนี้ยอยู่ในภาคอะไรช่วยคอมเมนต์บอกแบมหน่อยนะคะ จะมาดูว่าแบมกับพี่วิกอ่ะคะแนนโหวตอันไหนมันเยอะกว่ากัน มากล่องที่สอง ฟ้าบ แป๊บหนึ่งนะ คือแบมเริ่มรู้สึกแล้วว่าอันเนี้ยจะเป็นภาคอะไรจากตัวนี้
จากเลโก้ใช่ไหม
ใช่สำหรับตัวนี้นะ คือเราได้เดโก้มัลฟอยซึ่งอันเนี้ยมาจากภาค 2 แน่นอน เพราะว่าภาค 2 อ่ะ คือเดโก้มัลฟอยอ่ะเขาพ่อเขาสนับสนุนซื้อไม้กวาดให้ เพราะว่าเดโก้มัลฟอยอ่ะได้เป็นคนจับลูกสนิทอ่ะบัมจำตำแหน่งไม่ได้ว่ะซิกเกิลสนิเกิลใช่ไหมก็คือของซิลิทิลีนคือมัลฟอยแล้วพ่อเขาก็สนับสนุนซื้อไอ้ไม้กวาดรุ่นใหม่มาให้ทั้งทีมเลย
สติกเกอร์
แบบนี้ อันที่ 3 อันนี้ดัมเบิลดอร์แน่เลยอ่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้แม้กระทายังดูทำมีรายละเอียดมากกว่า
ใช่ เหมือนครั้งก่อนมันไม่มีรายละเอียด
ไมเอลเดอร์
อันนี้ My Elder อันนี้สำหรับแบมอะแบมคิดว่าเป็นภาค 6 ตอนที่ดัมเบิลดอร์อะเข้าไปในถ้ำเพื่อไปหาฮอครัก
โคดมอ
ของวอลเดอมอร์ในถ้ำใช่ไหม แล้วก็ได้ล็อกเก็ตของซิลิเทลีนมา แล้วทีเนี้ยมันก็มีไอ้พวกแบบปีศาจในน้ำอะโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วดัมเบิลดอร์ก็ไล่แบบไฟอะ วูปราบหมดเลยแบมก็เลยคิดว่าเป็นภาค 6ถ้าไม่ถูกช่วยแย้งด้วย อันที่ 3 ตื่นเต้นอ่ะ เป็นคลิปที่ตื่นเต้นมากเลย คือชอบอ่ะ สวยมากจริงๆจริงๆ อันนี้สวยจริง
นี่แนะนำเลยถ้าเกิดใครชอบ harrypotter ควรซื้อซีรีส์นี้
เก็บ ใช่ บัมก็ว่าสวย ปึ๊บ นี่รอน
อ๋อ ภาคสองไงที่แบมบอกเขาก่อนอ่ะ
ไม่ภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่งภาคหนึ่ง
อุ้ยมีไม้คทาของรอนด้วยอ่ะ
มาเป็นเหล็กจริงปะ
ไม่มาเป็นยาง แต่ทำสีสวยเนาะ นี่เป็นไง อันนี้คือภาค 2 ตอนที่แบบก่อนจะ เข้าไปห้องห้องนั้นได้จะต้องผ่านด่านทั้ง3ด่านในหนัง3ด่านแต่ในหนังสือ5ด่านอันต่อมาอันนี้ก็หนัก1 2ปั๊บลุยลูน่า อันนี้ลูน่าโผล่ครั้งแรกตอนภาค5ใช่ไหมแต่อันนี้คือภาค6ก็คือตอนที่แฮร์รี่ไปแบบว่าไปแอบฟังเดโก้มัลฟอยแบบว่าวางแผนลับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วโดนเดโก้เสกคาถาให้แบบ ขยับไม่ได้แล้วก็กระทืบหน้าแฮร์รี่จนจมูกหักใช่ไหมแต่ลูน่ามาเจอเพราะว่าแฮร์รี่โดนคุมผ้าไปแล้วไงโดนคุมผ้าล่องหนอะ
อืม
ต้องไม่มีใครเจอแน่อะไรอย่างเงี้ย แต่ลูน่าก็ใส่แว่นแล้วก็เจอไอ้แมลงที่แบบวนบนหัวเลยรู้ว่านี่คือแฮร์รี่อยู่บนนี้ บัฟ เนวิลลองบอททอม ใช่มันเป็นวิชาสมุนไพรศาสตร์และตัวนี้คือตัวที่ดึงแล้วร้องอ่ะเอ๊ะอย่างเงี้ย
มัน
ต้นเมนเดรกก็ต้องใส่ที่ปิดหูแต่ลองบัตทอมอ่ะใส่ที่ปิดหูไม่ดีเลยทำให้แบบสลบ
ต้นมันเลย
หนึ่งสองฟับว้า
โอ้
ว้าว
ผมรู้จักคนเนี้ย
หันหลังลองหันหลังดู
เอออ่ะ
ปาตีปิงปองกันไหม ไอหัวปิงปอง
<laughs> อันนี้เดากันว่าภาคอะไร
ภาคเขาว่าภาคสี่
ภาคสี่สู้กับเฮลี่
ใช่บัมก็ภาค4เหมือนกัน
ไม่สู้กับแฮร์รี่มันยิงใส่นี่เลย
ไม่ใช่คนที่ยิงนั่นคือหางหนอนปีเตอร์เพตติกูเป็นคนฆ่าเซดริกแต่ว่าหัวปิงปองอ่ะเป็นคน <laughs> เธออย่าขำดิ เขาคิดชื่อไม่ออกอ่ะเนี่ยดูดิแล้วตอนเขาจิ้มอ่ะมันโคตรเหมือนเลย <laughs> ก็คือนั่นแหละวอลเดอมอร์ก็เป็นคนแบบปะทะเลเซอร์กันเลยทำเหมือนฉากเนี้ยทำให้วอลเดอมอร์รู้ <laughs> ทำให้แฮร์รี่รู้ด้วยว่าไม้ของแฮร์รี่กับไม้ของวอลเดอมอร์เป็นไม้ชนิดเดียวกันเป็นไม้แบบพี่น้องกันอะเลยไม่สามารถฆ่าได้
ภาษาเวทแล้วกันเลเซอร์นึกว่า Star Wars
ป๊าบอุ้ย อันนี้ชัดเจนเลยนะภาค3อุ้ยให้มนุษย์หมาป่ามาด้วยอุ้ยได้โซ่ด้วยทุกคนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะอุ้ยดูดิ อุ้ยเป็นเหล็กจริงนะเนี่ยดูดิเล็กนักโทษน่ารักอ่ะ
เราต้องห้อยหมาปะ
ทุกคนดูรายละเอียดตัวนี้ตรงนี้ก็โซ่ตรงนี้ก็โซ่ ดูดิสวยมาก อันนี้โผล่ในภาค3นะคะคือภาคนักโทษแห่งอัสคาบันซึ่งอันนี้เขาชื่อซีเรียสแบ็กเป็นพ่อทูนหัวของแฮร์รี่เนาะแล้วก็โดนใส่ร้ายด้วยว่าเป็นคนที่ฆ่าพ่อแม่แฮร์รี่อันนี้ไม่ใช่หมาคู่ใจนะอันนี้คือเขาเป็นอนิเมจัสสามารถแปลงร่างเป็น หมาได้ ศาสตราจารย์มักกอนากาว มาแล้วทุกคนบำลืมคาถาแต่ว่าบำรู้แต่ว่ามันมาภาค2ก็คือภาคเนี้ยคือรอนอะทำไม้คาถาหักพอทำไม้คาถาหักปุ๊บอะมันเลยทำให้รอนอะแทนที่จะเสกนกกลายเป็นแก้วใช่ไหมเสกสัตว์เลี้ยงตัวเองกลายเป็นแก้วอะรอนดันเสกหนูของตัวเองอะกลายเป็นแก้วที่มีขนแล้วก็มีหางด้วยไม้รอนหักไงมันเลยทำให้
คาถามันเพี้ยน
ลวน ว้ายตัวนี้เป็นตัวที่แบมชอบมาก
ตัวนี้
นี่คือศาสตราจารย์สเนป ซึ่งภาคนี้อยู่ในภาคที่2เหมือนกัน เขาเป็นหัวหน้า อยู่บ้านสลิธีรินนะจ๊ะ
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยแบมไม่แน่ใจว่าภาคอะไรอ่ะ แบมขอเดาเป็นภาคนี้แล้วกัน ภาคที่3อันเนี้ยแบมเดาจริงๆนะทุกคน ถ้าใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกหน่อยที่แบมเดาว่าเป็นภาคที่3ก็เพราะว่าตามหนังสืออ่ะสเนปอ่ะเขาปรุงยาให้อาจารย์ลูปินแบมเดาแค่ว่าในหนังสืออ่ะเขาปรุงยาให้ศาสตราจารย์ลูปินแก้การเป็นมนุษย์หมาป่าแบมก็เลยเดาเป็นภาค3แล้วกัน แต่อันนี้แบมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอันนี้มันน่าจะอิงจากหนังสือ อิงจากหนังมากกว่าหนังสืออยู่แล้วอะถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย อันนี้แบมอยากรู้มากเลย เพราะมันเป็นตัวโปรดแบมมาก ฝากด้วยนะ ฮึบฮับว้าว เป็นโมเดลที่เป็นล้อจริงๆอะ อันนี้คือไอ้นี่ด้วยนะยางไม่ใช่ยางนะ เป็นโมเดลเลยอะ แต่เขาทำให้มันหมุนได้แบมขอเดานะคะว่าเป็นภาค1เพราะว่าภาค 7.1 อ่ะมันจะเป็นภาคที่พาแฮร์รี่หนีใช่ไหมเขาจะมีรถพ่วงที่ให้แฮร์รี่นั่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นภาค1 1 2 3ฮับ ว้าว ภาคที่1สินะ ใช่นี่ตัวละครหลักเป็นเฮอร์ไบโอนี่ แล้วตอนเนี้ยคือบัมก็งงนะว่าทำไมถึงมีไอ้เจ้าแมวมาด้วยอะ แต่ยังไงอันนี้ก็ต้องเป็นภาคไอ้นี่แล้วแหละ เป็นภาคหนึ่งแล้วแหละ ก็คือตอนคัดสรรเฮอร์ไบโอนี่เข้าบ้านว่าอยู่บ้านไหน ซึ่งแมวเขาชื่อคุกแชง ซึ่งคุกแชงอะถ้าทุกคนแบบอ่านหนังสือใช่ไหมคนสมมติคนที่ดูหนังอาจจะไม่รู้ แต่คนที่อ่านหนังสืออาจจะรู้ว่าคุกแชงอะในภาค3อะที่รอนกับเฮอร์ไมโอนี่ทะเลาะกันเรื่องแบบว่าหนูของรอนหายไปอะแล้วโทษว่าเป็นคุกแชงอะก็คือจริงๆแล้วอะคุกแชงอะมันรู้ว่าไอเนี่ยมันคือตัวร้ายไอหนูของรอนอะคือตัวร้ายมันเลยพยายามไล่จับอะ อันนี้คือในหนังสือเอาละค่ะ และนี่คือทั้งหมดของซีรีส์ Harry Potter นะคะ เป็นไงซีรีส์นี้น่ารักไหมน่ารักมากสำหรับแบมแบมว่าซีรีส์เนี้ยกินใจมากเลย ชื่นฉ่ำหัวใจ ไอ้นี่ก็ดีนะ พวกกลุ่มใส่แว่นอะเพราะแว่นเขาทำแบบมีกระจกแล้วมันเป็นกระจกที่ใสอะเป็นพลาสติกที่ใสดี เป็นไงคะ วันนี้แบมมีพลาดจุดไหนบ้างไหนทุกคนลองมาจับผิดแบมซิว่าแบมพลาดซีรีส์ไหนจุดไหนที่มันไม่ตรงกับที่แบมพูดไว้ ไหนลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าสเนปอะอยู่ในภาคอะไร อันนี้อยากรู้สุดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุ้งดิ้งให้ด้วย ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ เย้